กลางค่ำคืนเงียบสงัดตำรวจบุกจับพระชื่อดังกลางกุฏิ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้กลับทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องสั่นสะท้าน ความลับที่ไม่เคยมีใครกล้าเปิดเผยกำลังจะถูกเปิดโปงต่อหน้าต่อตา นี่คือเรื่องราวที่คุณไม่คาดคิดและจะทำให้คุณตั้งคำถามกับศรัทธาที่เคยเชื่อมาโดยตลอด เรื่องนี้เกิดขึ้นในคืนที่มืดเงียบ ลมพัดแรงจนต้นไม้ไหวเสียงเสียดสาด แสงไฟถนนสลัวเหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้ ที่วัดเก่าแห่งหนึ่งมีพระชื่อดังที่ผู้คนเคารพศรัทธา เสียงกลองยามดังไกลแต่กลับยิ่งเพิ่มความวังเวง พระรูปนั้นกำลังนั่งภาวนาในกุฏิ เงาของตะเกียงวูบวาบบนผนังไม้เก่า กลิ่นธูปยังคงลอยอวนในอากาศ ทันใดนั้นเสียงรถหลายคันจอดหน้าวัดอย่างกระทันหัน ไฟฉายส่องวูบวาบไปทั่วบริเวณ เสียงฝีเท้าหนักดังเข้ามาใกล้ ตำรวจจำนวนมากเดินตรงไปที่กุฏิ บรรยากาศตึงเครียดจนเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ชาวบ้านที่แอบตามมาเงียบกริบไม่มีใครกล้าพูด เสียงเคาะประตูกุฏิดังก้องท่ามกลางความเงียบ พระชื่อดังลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ แววตาเขาเต็มไปด้วยความตกใจและหวาดระแวง ตำรวจประกาศคำสั่งจับกุมอย่างหนักแน่น ชาวบ้านที่เคยศรัทธาต่างเบิกตากว้าง สิ่งที่ทุกคนเคยเชื่อกำลังสั่นคลอนตรงหน้า เสียงโซ่ตรวนดังแข็งกระด้างบนพื้นไม้ มือพระถูกจับแน่นด้วยกุญแจเหล็ก เสียงสวดที่เคยขลังกลับหายไปเหลือเพียงเสียงหอบหายใจ ความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังถูกเปิดเผยทีละน้อย เสียงลมหายใจของพระรูปนั้นดังแผ่วแต่กลับชัดเจนในความเงียบของค่ำคืน แววตาที่เคยสงบสุขกลับเต็มไปด้วยความหวาดผวา ตำรวจลากตัวออกมาจากกุฏิอย่างเร่งรีบ ชาวบ้านที่ยืนมุงอยู่ต่างสั่นสะท้านในใจ บางคนยกมือไหว้ด้วยความสับสนไม่รู้ว่าควรศรัทธาต่อไปหรือไม่ แสงไฟฉายส่องไปทั่วทำให้เงาของต้นโพโบราณทอดยาวบนพื้น เสียงนกกลางคืนร้องดังราวกับเตือนถึงลางร้าย ทันทีที่ตำรวจเปิดถุงผ้าซึ่งซ่อนอยู่ใต้เตียงกุฏิ ทุกคนถึงกับผงะถอยหลัง ภายในนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในวัด กลิ่นคาวแปลกๆลอยออกมาปะปนกับกลิ่นธูป ผู้คนเริ่มกระซิบกระซาบบางคนถึงกับเอามือปิดปาก ความลับที่ไม่มีใครเคยคาดคิดกำลังถูกเปิดเผยต่อสายตาทุกคน เสียงหัวหน้าตำรวจประกาศชัดเจนว่าไม่อาจปล่อยให้เรื่องนี้ปกปิดได้อีกต่อไป พระรูปนั้นพยายามหันหน้าหนีร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกตัดขาดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด แสงแฟลชจากกล้องสื่อมวลชนวาบวับราวกับฟ้าผ่าท่ามกลางความมืด น้ำเสียงของชาวบ้านเริ่มดังขึ้นเสียงตำหนิเสียงถามหาความจริง ความศรัทธาที่สั่งสมมานานกำลังพังทลายลงในชั่วพริบตา พระที่เคยเป็นดั่งเสาหลักกลับถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ทรยศต่อศรัทธา รถตำรวจค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากวัด แต่เสียงกระซิบและสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามยังไม่จางหาย ทุกก้าวของคืนมืดนั้นเต็มไปด้วยความอึดอัดและความสับสน ผู้คนไม่กล้าหันหลังกลับบ้านราวกับยังต้องการคำตอบจากเงามืดตรงหน้า บรรยากาศที่เคยสงบสุขของวัดถูกแทนที่ด้วยความเย็นเยือกจับหัวใจ ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าคืนนี้จะเปลี่ยนความศรัทธาไปตลอดกาล เสียงสวดมนต์ที่เคยดังในทุกค่ำคืนหายไปสิ้นเหลือเพียงความเงียบที่บีบคั้นหัวใจ เงาไฟวูบไหวตามผนังวิหารทำให้รูปปั้นพระพุทธรูปดูเหมือนกำลังมองลงมาด้วยสายตาแข็งกร้าว ชาวบ้านบางคนยังคุกเข่าอยู่หน้าศาลาน้ำตาไหลด้วยความผิดหวัง บางคนส่ายหัวช้าๆเหมือนไม่อาจยอมรับสิ่งที่เห็น หัวหน้าตำรวจยืนพูดกับสื่ออย่างเด็ดขาดว่าหลักฐานทั้งหมดไม่อาจปฏิเสธได้ คำพูดนั้นแทงใจผู้ศรัทธาที่เคยเชื่อว่าพระรูปนี้เป็นผู้มีบารมี ในมุมหนึ่งของวัดเสียงเด็กเล็กสะอื้นเบาๆจนแม่ต้องรีบอุ้มออกไป อากาศเย็นเยือกแผ่วผ่านร่างทุกคนเหมือนความจริงกำลังทำให้โลหิตในกายเย็นลง ขบวนรถตำรวจขับออกไปทีละคันเสียงล้อบทบนกรวดหินดังสะท้อนก้อง พระชื่อดังถูกกดหัวให้นั่งก้มในรถไม่ได้หันกลับมามองวัดที่เคยอยู่ แสงไฟจากวัดค่อยๆจางหายเหลือเพียงความมืดเข้าปกคลุมทุกมุม เสียงชาวบ้านยังคงดังระงมไปทั่วบางคนกล่าวหาว่าเป็นมายาคติที่หลอกลวงมาตลอด บางคนกลับยังปฏิเสธยืนยันว่าต้องมีใครสักคนกลั่นแกล้ง ท้องฟ้าคืนนั้นมืดทะมึนไม่มีแม้แต่แสงดาว เสียงฟ้าร้องเบาๆดังมาจากที่ไกลราวกับฟ้ากำลังโกรธ ความเงียบปกคลุมวัดอีกครั้งแต่ไม่ใช่ความสงบสุขเหมือนเดิม มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความสับสน ศรัทธาที่เคยมั่นคงกลายเป็นคำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบ ใบโพร่วงหล่นลงมากระทบพื้นทีละใบเหมือนเสียงสะท้อนความแตกสลายของหัวใจผู้คนในใจของทุกคนยังคงติดอยู่กับภาพสุดท้าย ภาพพระชื่อดังถูกใส่กุญแจมือถูกลากตัวออกจากกุฏิท่ามกลางสายตาศรัทธาที่แตกดับ คืนมืดนั้นได้กลายเป็นรอยแผลลึกที่จะฝังอยู่ในความทรงจำของชาวบ้านไปอีกนาน ยามค่ำคืนผ่านไปอย่างเชื่องช้าแต่หัวใจของผู้คนยังไม่สงบ หลายครอบครัวยังคงยืนรวมกลุ่มกันที่ลานวัดกระซิบกระซาบถามหาความจริง เสียงเท้าคนเดินไปมาบนพื้นหินกรวดดังกรอบแกรบคล้ายเสียงสะท้อนแห่งความไม่เชื่อ หญิงชราผู้หนึ่งที่เคยถวายภัตตาหารทุกเช้ายกมือสั่นเทาชี้ไปที่กุฏิ น้ำตาของเธอไหลไม่หยุดราวกับไม่อาจรับภาพที่เพิ่งเห็นได้ เด็กหนุ่มอีกคนตะโกนถามว่าพระที่เราเคารพมาตลอดคือใครกันแน่ คำถามนั้นแขวนลอยอยู่กลางอากาศไม่มีใครตอบได้ ภายในวัดเงียบงันราวกับทุกสิ่งถูกดูดกลืนไปในความมืด สายลมพัดแรงจนประตูไม้เก่าเปิดปิดเองเสียงเอียดอาร์ตดังชวนขนลุก ต้นโพสูงใหญ่สั่นไหวใบไม้ตกกระทบหลังคาศาลาดังกล่าว ทุกสายตาหันไปยังเงามืดที่ปกคลุมกุฏิ มันคือสถานที่ที่ความจริงอันน่าหวาดหวั่นเพิ่งถูกเปิดเผย ในความมืดนั้นบางคนอ้างว่าเห็นแสงสว่างวูบวาบเหมือนเปลวไฟ บางคนได้ยินเสียงคล้ายบทสวดแผ่วเบาทั้งที่กุฏิว่างเปล่า ความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจของทุกคน ศรัทธาที่เคยเป็นพลังกลับกลายเป็นบ่วงที่ทำให้สับสน ผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนยกมือไหว้ฟ้าน้ำเสียงสั่นพร่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดเผยความจริง แต่ท้องฟ้ายังคงมืดมิดไร้ดาวไร้คำตอบ เสียงสุนัขเห่าไม่ขาดสายอยู่รอบๆวัด เงาสัตว์เล็ดลอดไปมาใต้แสงไฟถนนที่ริบหรี่ เด็กบางคนสะดุ้งร้องไห้เมื่อเห็นเงาแปลกตาเคลื่อนไหวบนกำแพงวัด แม่รีบอุ้มเข้าบ้านพร้อมสวดมนต์ขอคุ้มครอง แต่ทุกคนรู้ดีในใจว่าคืนนี้ไม่เหมือนคืนไหน นี่ไม่ใช่เพียงการจับกุมธรรมดาแต่มันคือรอยร้าวที่ทำให้ความเชื่อทั้งหมู่บ้านสั่นคลอน ความมืดหนาแน่นปกคลุมยาวนาน และในหัวใจของผู้คนความสงสัยยังคงก่อตัว ความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมดกำลังรอเวลาปะทุออกมาอีกครั้ง สายลมยามดึกยังคงพัดวูบวาบผ่านกำแพงวัดที่เก่าแก่จนแตกร้าว กลิ่นธูปที่ดับไปแล้วกลับยังคงติดอยู่ในอากาศเหมือนวิญญาณที่ไม่ยอมจากไป ชาวบ้านบางคนยังไม่ยอมกลับบ้านยืนกอดอกตัวสั่นอยู่ใต้เงาไฟถนน สายตาทุกคู่ยังคงจับจ้องไปที่กุฏิร้างตรงกลางวัด ประตูไม้ที่ถูกตำรวจเปิดค้างไว้ยังคงโยกไปมาส่งเสียงดังน่าขนลุก ในเงามืดนั้นมีบางสิ่งดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหว ชายหนุ่มสองคนแอบเดินเข้าไปใกล้พวกเขาอยากเห็นให้ชัดว่ามีอะไรซ่อนอยู่ ทุกก้าวที่เหยียบลงบนพื้นกรวดทำให้เสียงดังก้องไปทั่วบริเวณ หัวใจของพวกเขาเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก ทันใดนั้นเสียงกระแทกจากข้างในกุฏิดังลั่น ชาวบ้านที่ยืนอยู่รอบนอกต่างผงะถอยหลังด้วยความตกใจ เงาดำปรากฏบนหน้าต่างไม้เก่าเหมือนร่างของใครบางคนยืนอยู่ข้างใน เสียงพึมพำเบาๆคล้ายเสียงสวดดังลอดออกมา ทั้งที่พระรูปนั้นเพิ่งถูกนำตัวไปต่อหน้าทุกคน บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันจนใครบางคนร้องตะโกนว่าวิญญาณท่านยังอยู่ ทันใดนั้นเปลวไฟจากตะเกียงที่ดับไปแล้วกลับลุกขึ้นมาเอง ส่องให้เห็นร่องรอยบางอย่างบนผนังไม้ เป็นสัญลักษณ์แปลกตาที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ราวกับถูกเขียนขึ้นอย่างเร่งรีบด้วยหมึกสีดำสนิท หญิงชราผู้หนึ่งทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้สะอื้นว่านี่คือคำสาปที่ซ่อนอยู่มานาน เสียงนกกระหลายตัวบินโฉบลงมาเกาะบนหลังคากุฏิส่งเสียงร้องโหยหวน ผู้คนต่างพากันวิ่งหนีออกจากลานวัดเหลือเพียงไม่กี่คนที่ยังยืนตัวแข็งด้วยความตกตะลึง หัวหน้าหมู่บ้านเดินออกมาช้าๆสีหน้าซีดเผือด เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่านี่ไม่ใช่เพียงเรื่องอาญาแต่มันลึกกว่านั้น ทุกคนหันมองด้วยความหวาดหวั่น สายตาเต็มไปด้วยคำถามแต่ไร้คำตอบ และในความมืดของค่ำคืนนั้นกุฏิร้างยังคงยืนตระหง่าน เหมือนซ่อนความลับที่กำลังรอวันถูกเปิดโปงจนหมดสิ้น เงาของกุฏิยังทอดยาวทับพื้นหินเย็นเฉียบเหมือนงูยักษ์ย้ายนอนขด แสงจันทร์สลัวลอดผ่านเมฆดำทำให้ทุกสิ่งรอบวัดดูคล้ายภาพหลอน เสียงกิ่งไม้หักดังแกรกอยู่ในพงหญ้าราวกับมีใครบางคนกำลังแอบซ่อน ผู้เฒ่าคนหนึ่งกระซิบเบาๆว่าคืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดา คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม หัวหน้าหมู่บ้านก้าวไปใกล้ประตูไม้ที่เปิดแง้ม เขายกมือผลักเบาๆแต่บานประตูกลับเปิดเองอย่างแรง เสียงลั่นก้องสะท้อนเหมือนฟ้าผ่าในหูของทุกคน ภายในกุฏิมืดมิดมีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านช่องไม้เก่าๆ บนพื้นไม้ยังมีคราบสีคล้ำกระจายเป็นวงกว้าง กลิ่นเหม็นคาวโชยออกมาจนหลายคนยกมือปิดจมูก หญิงสาวผู้หนึ่งทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพรากเธอจำกลิ่นนี้ได้ดี มันคือกลิ่นที่เธอเคยเจอในคืนที่น้องชายหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เงาที่ผนังยังคงสั่นไหวเหมือนมีใครกำลังเดินไปมา เสียงเคลื่อนไหวเบาๆดังขึ้นใต้พื้นไม้ ชายหนุ่มสองคนรีบก้มลงมองผ่านร่องกระดาน สิ่งที่เห็นทำให้ทั้งคู่หงายหลังด้วยความตกใจ เบื้องล่างมีช่องลับที่ถูกขุดไว้ ภายในเต็มไปด้วยถุงผ้าเก่าๆวางซ้อนกันจนแน่น หัวหน้าหมู่บ้านใช้ไฟฉายส่องลงไป แสงนั้นเผยให้เห็นบางสิ่งที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ มือที่ซีดขาวโผล่พ้นออกมาจากถุงหนึ่ง ผู้คนกรีดร้องเสียงหลงบางคนถึงกับหมดสติล้มลงกับพื้น เสียงสุนัขรอบวัดเห่าหอนประสานกันราวกับรับรู้ถึงวิญญาณที่ถูกปลุกขึ้น หัวหน้าหมู่บ้านยืนตัวแข็งสายตาสั่นไหวอย่างหนัก เขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เพียงคดีฉ้อโกงหรือความผิดเล็กน้อย มันคือเงามืดที่ใหญ่โตและดำมืดกว่าที่ใครคาดคิด และกุฏิหลังนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้น เสียงกรีดร้องยังคงสะท้อนก้องไปทั่วลานวัด บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลและความกลัว หลายคนรีบวิ่งออกไปนอกกำแพงวัดแต่ขาของบางคนกลับสั่นจนขยับไม่ได้ ไฟฉายในมือหัวหน้าหมู่บ้านสั่นไหวแสงวูบวาบไปตามผนังไม้เก่า เงาเหล่านั้นดูราวกับกำลังเคลื่อนไหวเอง ใต้พื้นไม้ยังคงมีเสียงกระซิบเบาๆดังออกมาเหมือนเสียงคนจำนวนมากสวดพร้อมกัน ทุกคำแผ่วพร่าฟังไม่ออกแต่กลับกรีดลึกลงไปในหัวใจทุกคนที่ได้ยิน ชายหนุ่มผู้กล้าอีกคนก้าวไปข้างหน้าเขากัดฟันยกฝาปิดช่องลับขึ้น กลิ่นเน่าเหม็นทะลักออกมาในทันที ร่างในถุงถูกเปิดเผยต่อสายตาโหดร้ายของความจริง มือซีดขาวมากกว่าหนึ่งคู่ปรากฏออกมา ร่างเล็กและร่างใหญ่ปะปนกันในความมืดที่น่าสะพรึง หญิงชราทรุดลงกับพื้นร้องเรียกชื่อหลานชายด้วยเสียงขาดห่วง เธอเชื่อว่าหนึ่งในนั้นคือคนที่หายไปหลายเดือนก่อน หัวหน้าหมู่บ้านรีบส่งสัญญาณให้ชายหนุ่มปิดฝาแต่ก็สายเกินไป ภาพนั้นได้ตรึงอยู่ในสายตาของทุกคนแล้ว เสียงกระซิบในกุฏิกลับดังขึ้นชัดเจนราวกับไม่ต้องการให้ใครปิดบัง ตะเกียงเก่าที่มุมห้องลุกติดไฟเองอีกครั้ง แสงนั้นส่องให้เห็นรูปเขียนสีซีดจางบนผนัง เป็นภาพพระรูปหนึ่งในท่าภาวนาแต่ใบหน้าถูกขีดข่วนจนบิดเบี้ยว ชาวบ้านหลายคนกรีดร้องพร้อมกันเมื่อจำได้ว่าใบหน้าที่ถูกขีดนั้นคือพระชื่อดังที่เพิ่งถูกจับกุม เสียงฟ้าร้องดังสนั่นจากท้องฟ้ามืดดำ ลมแรงพัดใบโพร่วงหล่นลงมาราวกับฝน หัวหน้าหมู่บ้านหันมาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ นี่ไม่ใช่แค่คดีแต่คือคำสาปและมันยังไม่จบที่นี่ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนยืนตัวแข็งใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก และในเงามืดหลังวิหารใหญ่มีเงาหนึ่งยืนมองอยู่เงียบๆไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร แต่ดวงตาสองคู่นั้นส่องแสงวาบเหมือนกำลังรอเวลาออกมาเปิดเผยความจริงที่ยังดำมืดกว่านี้ สายลมยามดึกพัดแรงขึ้นเรื่อยๆจนใบโพลิวว่อนเหมือนพายุเล็กกำลังโหมกระหน่ำ แสงจันทร์ถูกเมฆดำบดบังเหลือเพียงแสงไฟริบหรี่จากตะเกียงที่ส่องเงาวูบวาบ ชาวบ้านหลายคนเริ่มตะโกนบอกให้ปิดกุฏิแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก เสียงสวดลึกลับยังคงดังลอดออกมาคราวนี้ชัดเจนกว่าครั้งก่อน ทุกถ้อยคำคล้ายภาษาโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจแต่กลับทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ หัวหน้าหมู่บ้านกัดฟันพยายามควบคุมสถานการณ์เขายกมือไหว้ฟ้าแล้วเอ่ยเสียงดัง หากสิ่งที่อยู่ในนี้คือความจริงขอให้เปิดเผยทั้งหมดต่อหน้าประชาชน ทันใดนั้นตะเกียงในกุฏิแตกเสียงดังเปลวไฟกระเด็นออกมาเหมือนประกายสายฟ้า เงาดำบนผนังเริ่มขยับเองทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างใน มันค่อยๆก่อรูปร่างเป็นพระในจีวรเก่าใบหน้าเลือนรางเหมือนหมอก หญิงสาวผู้หนึ่งกรีดร้องลั่นเธอยืนยันว่าเคยเห็นพระในเงานั้นตอนที่น้องชายหายไปกลางดึก เสียงคร่ำครวญดังขึ้นจากใต้พื้นไม้ราวกับร่างในถุงทั้งหมดกำลังพยายามพูดออกมา ชาวบ้านเริ่มวิ่งหนีออกจากวัดทีละคนแต่บางคนกลับยืนตัวแข็งขยับไม่ได้เหมือนถูกตรึงไว้ หัวหน้าหมู่บ้านหันไปมองเงาดำที่วิหารใหญ่ ดวงตาแสงว่าเพียงคงจ้องตรงมาไม่ละไปไหน ในวินาทีนั้นเขารู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างบีบรัดร่างกาย หูได้ยินเสียงกระซิบว่านี่เพียงจุดเริ่มต้น หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก ขณะเดียวกันกำแพงวัดด้านหลังเกิดเสียงดังสนั่นเหมือนถูกผลักจากด้านใน ฝุ่นควันฟุ้งกระจายออกมาเผยให้เห็นทางลับเก่าแก่ที่เพิ่งเปิดออก ชาวบ้านหลายคนเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ช่องทางนั้นมืดสนิทลึกลงไปเหมือนอุโมงค์ไม่มีที่สิ้นสุด และจากความมืดนั้นมีกลิ่นเหม็นคละคลุ้งลอยออกมาราวกับซากที่ถูกซ่อนมาเป็นร้อยปี ความเงียบชั่วขณะหนึ่งก่อตัวขึ้นก่อนจะถูกแทนที่ด้วยเสียงฝีเท้าเบาๆที่ค่อยๆก้าวออกมาจากความมืดในอุโมงค์ ฝีเท้าหนักแน่นช้าแต่มั่นคง ทุกคนที่ยังยืนอยู่ในวัดต่างตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว เพราะไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่กำลังก้าวออกมาคือคนหรือบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ฝีเท้าที่ก้าวออกมาจากความมืดยังคงใกล้เข้ามา เสียงหัวใจของทุกคนดังประสานกันราวกับกลองศึก แต่แล้วฝีเท้านั้นหยุดลงตรงปากอุโมงค์ ไม่มีใครเห็นชัดเจนว่าคือใครร่างนั้นถูกกลืนไปกับเงามืด เสียงสวดโบราณที่ดังแผ่วมาตลอดค่อยๆเงียบหาย ตะเกียงที่เคยลุกโชนดับลงในพริบตา ลานวัดกลับคืนสู่ความเงียบอีกครั้ง เหลือเพียงสายลมพัดใบโพร่วงโรยลงมากระทบพื้นเบาๆ หัวหน้าหมู่บ้านยกมือพนมหันไปบอกกับชาวบ้านที่ยังยืนตัวแข็งว่า ความจริงทั้งหมดไม่อาจซ่อนเร้นได้อีกต่อไป คำพูดนั้นดังก้องในค่ำคืนอันเงียบงัน ทุกคนต่างรู้ว่าความศรัทธาที่พังทลายลงไปจะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เห็นในคืนนี้ได้ทิ้งร่องรอยลึกในหัวใจ ร่องรอยที่เตือนว่าความศักดิ์สิทธิ์กับความลับอาจซ่อนเงามืดไว้อย่างคาดไม่ถึง และแม้เรื่องราวดูจะจบลงแล้ว แต่ในเงามืดของวัดเก่าแก่แห่งนี้ยังมีความจริงบางอย่างรอวันที่จะถูกเปิดเผยอีกครั้ง ท่ามกลางเสียงใบโพร่วงไม่ขาดสาย ค่ำคืนจึงปิดฉากลงด้วยความเงียบงันที่ไม่มีใครลืมได้ตลอดชีวิต